สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการสานฝันวัยใส ทางคลื่นวิทยุหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย โดยสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสามสี่ นะครับวันนี้มาอยู่กับผมสิบเอกธีรเดช หมีทองนะฮะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังกันเช่นเคย จะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปติดตามลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทยประจำวันนี้กัน โดยกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้พี่น้องประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมเฉียบพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและก็พื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับสำหรับประเทศไทยนะฮะอันทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรก็ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะครับประเทศไทยนะฮะหกนาฬิกาของวันนี้จนถึงหกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ภาคเหนือนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะฮะมีฝนฟ้าร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ถึงแปดสิบของพื้นที่ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นั่นเองนะครับอันนี้ก็พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับการรายงานพยากรณ์อากาศประจำวัน วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ